อ้าว วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะครับผมข้อสอบในวันนี้นะครับอ้าวสำหรับในข้อที่หนึ่งนะครับ จงทำให้เป็นผลสำเร็จของสองยกกำลังเจ็ดหารด้วยสองยกกำลังสอง ทั้งหมดหารด้วยสองยกกำลังส่วนด้วยเนาะสองยกกำลังสองคูณกับสองยกกำลังสามนะครับ อ้าวเราก็จะใช้ทฤษฎีเนาะที่บอกว่าถ้าฐานเหมือนกัน เลข นำมาหารกันจะให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ ข้อนี้เราก็จะได้เป็น สองยกกำลังเจ็ดลบสองครับ ส่วนด้วย คูณกันก็เอามาบวกกันครับได้สองกำลังสองบวก สามครับ ด้านบนนะครับสองยกกำลังเจ็ดลบสองก็ได้สองยกกำลังห้าครับ ด้านล่างก็บวกกันได้สองยกกำลังห้าครับ ตัดทอนครับสองยกกำลังห้าหารด้วยสองยกกำลังห้าก็ได้เป็นหนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งก็เลยตอบเป็นหนึ่งครับ มาดูที่ข้อที่สองนะครับ เราจะใช้ทฤษฎีของ ยกกำลังซ้อนเนาะก็คือนำเลขชี้กำลังมาคูณกัน ด้านบนเราก็จะได้เป็นสี่ยกกำลังสองคูณสองเป็นสี่ครับ ส่วนด้วย สี่ยกกำลังหกหารด้วยสี่ยกกำลังสาม ถ้าหารกันเราก็ต้องนำเลขชี้กำลังมาลบกันใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องทำด้านล่างก่อนเนาะได้สี่ยกกำลังสี่ส่วนด้วยสี่ยกกำลังหกลบสามครับ ได้เป็น สี่ ยกกำลังสี่ส่วนด้วยสี่ยกกำลังสามครับ ถ้าเป็นเศษส่วนก็คือการหารกันเนาะดังนั้นเราก็จะได้เป็นสี่ยกกำลังสี่ลบด้วยสามครับตอบเป็น สี่ยกกำลังหนึ่งหรือเท่ากับสี่นั่นเองครับข้อนี้ตอบที่สี่ครับ ข้อที่สามครับ อ่ะ สิบยกกำลังห้าคูณกับสิบยกกำลังลบสาม ทั้งหมดส่วนด้วยสิบยกกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลัง สองนะครับเอาทีนี้ อันดับแรกเดี๋ยวคุณครูจะใช้ ทำเศษส่วนซ้อนตัวนี้นะครับผมเอ้ยยกกำลังซ้อนตัวนี้นะครับให้กลายเป็นเลขยกกำลังธรรมดานะครับ ก็จะได้เป็นสิบยกกำลังห้าคูณด้วยสิบยกกำลังลบสาม ตัวนี้สี่คูณสองก็ได้เป็นแปดเนาะได้เป็นสิบยกกำลังแปดครับ ทีนี้นะครับเราทำ ส่วนนะครับ อ่าเลขชี้กำลังเป็นลบตัวนี้เราจะต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นบวกนะครับเราก็จะได้สิบยกกำลังห้าส่วนด้วยสิบยกกำลังแปดคูณด้วยสิบยกกำลังสามนะครับเลื่อนลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ อ่าหลังจากนั้นคุณครูก็บวกกันครับผม ก็จะได้สิบยกกำลังห้าด้านล่างคูณกันนำเลขชี้กำลังบวกกันได้สิบยกกำลัง แปดบวกสามครับได้เป็นสิบยกกำลังห้าส่วนด้วยสิบยกกำลังแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ด ทีนี้ ครูก็เอามาลบกันครับได้สิบยกกำลังห้าลบด้วยสิบเอ็ดเหลือ สิบยกกำลัง ลบหกทำเป็นเศษส่วนได้หนึ่งส่วนสิบยกกำลังหกครับ อ่ะอันนี้คือในข้อที่สามครับ ต่อมาในข้อที่สี่นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับคุณครูขอทำ เศษส่วนซ้อนก่อนเนาะก็จะได้เป็น แปดยกกำลังลบห้า ทั้งหมด แปดยกกำลังลบสี่ ส่วนด้วยสองคูณสามเป็นหกลบบวก เป็นลบได้แปดยกกำลังลบหกครับ ทีนี้ทำเลขชี้กำลังให้กลายเป็นบวกครับสลับขึ้นไปสลับลงมาครับได้แปดยกกำลังหกตัวนี้ย้ายขึ้นไป ตัวนี้ย้ายลงมาด้านล่างครับเป็นลบอ่าก็ได้เป็นส่วนด้วย แปดยกกำลังห้าส่วนคูณกับแปดยกกำลัง สี่ครับ บวกคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้แปดยกกำลังหกส่วนด้วย แปดยกกำลังห้าบวกกับสี่ครับได้เป็น แปดยกกำลังหกส่วนด้วยแปดยกกำลังเก้า หารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้แปดยกกำลังหกครับลบด้วยเก้าเหลือแปดยกกำลังลบสามครับทำให้กลายเป็นบวกครับได้หนึ่งส่วนแปดกำลังสามครับ ข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนแปดกำลังสามครับ ต่อมา ข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้านี้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนหารเป็นคูณได้กับเศษเป็นส่วนนะครับโดยตัวนี้จะเรียกว่าตัวตั้งตัวนี้จะเรียกว่าตัวหารนะครับการกลับเศษเป็นส่วนนะครับเราจะกลับที่ตัวหารเท่านั้นนะครับเราจะไม่กลับที่ตัวตั้งนะครับดังนั้นครูก็จะได้เป็น แปด หกยกกำลังสามส่วนด้วยแปดยกกำลังสอง คูณด้วยสี่ยกกำลังสามส่วนด้วยเก้ายกกำลังสองครับ หลังจากนั้นคุณครูก็ทำการแยกตัวประกอบออกมาครับ เนื่องจากแปดเท่ากับสองยกกำลังสามและสี่เท่ากับ สองยกกำลังสองก็จะได้เป็น หกเท่ากับสองคูณสามและเก้าเท่ากับ สามยกกำลังสองครับก็ได้เป็น สองคูณสามทั้งหมดยกกำลังสาม คูณด้วยสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามครับ ส่วนด้วย สองยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองครับแล้วก็คูณด้วยสามยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองครับ ทีนี้เราจะคูณ เลขชี้เลขยกกำลังนะครับแจกแจงเข้ามาครับได้เป็น สองยกกำลังสามครับคูณกับสามยกกำลังสามครับ ตัวนี้ได้เป็นสอง สองคูณสามเป็นสองยกกำลังหกครับ ส่วนด้วยสองยกกำลังหกครับคูณด้วยสาม สอง สองเป็นสี่เนาะ สามยกกำลังสี่ครับ อ้าวทีนี้คุณครูจะตัดทอนเนาะคุณครูตัดทอนตัวนี้ครับเพราะเหมือนกัน คุณครูก็จะเหลือสองยกกำลังสามครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าสามนั้น หารกันอยู่ใช่ไหมคูณด้วยสามยกกำลังสาม ลบสี่ครับก็จะได้เป็นสองยกกำลังสามคูณกับสามยกกำลังลบหนึ่ง ได้เป็น สองยกกำลังสามส่วนด้วยสามครับ กำลังหนึ่งนะครับทีนี้ฐานไม่เหมือนกันเราก็ไม่ต้องไปยุ่งครับปล่อยไปแบบนี้ครับปล่อยไว้เลยนะครับผมอ่าตอบแค่นี้ก็ได้ครับ อ่ะต่อมาข้อที่หกครับ สิบคือ สิบมาจากห้าคูณสอง สิบห้ามาจากสามคูณห้าใช่ไหมดังนั้นครูก็จะได้เป็น ห้าคูณสองทั้งหมดยกกำลังสี่ หารด้วยห้ายกกำลัง ห้าครับ ส่วนด้วย สามคูณห้าครับยกกำลังสอง หารด้วย สามยกกำลังสี่ครับ ด้านบนครับครูก็จะได้เป็นห้ายกกำลังสี่เนาะเพราะว่าเราต้องแจกแจงสี่ไปให้หาห้าและก็หาสองด้วยนะครับ คูณด้วยสองยกกำลังสี่ครับ หลังจากนั้นหารด้วยห้านะครับผม หารด้วยห้ายกกำลังห้าครับ หลังจากนั้น เราก็ ตัวนี้ได้สามยกกำลัง สองคูณกับห้ายกกำลังสอง หารด้วย สามยกกำลังสี่นะครับข้อนี้เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ได้นะครับผมหรือว่าทำเลยก็ได้ครับหารแสดงว่าเราก็ต้องเอาไป ลบครับ ลบกับฐานเดียวกันเนาะก็จะได้เป็นห้ายกกำลังสี่ลบห้า คูณกับสองยกกำลังสี่ ด้านล่าง สามยกกำลังสองลบสี่ครับเพราะว่าสี่ สามยกกำลังสี่เป็นตัวหารคูณกับห้ายกกำลังสองครับ ก็จะได้เป็น ห้ายกกำลังลบหนึ่ง ส่วนด้วย สามยกกำลังลบสองคูณกับ สองยกกำลังสี่ส่วนด้วยห้ากำลังสองครับ ย้ายลงไปครับ ก็ย้ายขึ้นมาด้วยก็จะได้สามยกกำลังสองส่วนด้วยห้ายกกำลังหนึ่ง คูณกับสองยกกำลังสี่ส่วนด้วยห้ายกกำลังสอง ได้เป็น สามยกกำลังสองคูณกับสองยกกำลังสี่ส่วนตัวนี้นะครับห้ายกกำลังหนึ่งคูณกับห้ายกกำลังสองอยู่ก็ได้ห้ายกกำลังสามครับ อ่าด้านล่างครับเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ข้อที่เจ็ดครับ อ้าวข้อนี้นะครับเป็นข้อที่นักเรียน ถามนะครับผมอ้าวตัวนี้เราก็ต้องคูณแจกแจงมาครับผมก็จะได้เป็นสองยกกำลังสองคูณกับ x กำลังสองครับ แล้วก็ y กำลังลบสาม ส่วนด้วย x กำลังลบหนึ่งแล้วก็สองคูณสองเป็นสี่ลบคูณบวกเป็นลบได้ y กำลังลบสี่ครับทำเลขชี้กำลังให้กลายเป็นบวกครับได้เป็นสองยกกำลังสอง x กำลังสอง ส่วนด้วย x กำลังหนึ่งคูณ x กำลังหนึ่งส่วนด้วย y กำลังสามตัวนี้ก็คูณด้วย y กำลังสี่ครับใส่วงเล็บ y ก็ได้ อ่ะ ทีนี้ หารกันลบกันครับคูณกันบวกกันครับอ่ะสองยกกำลังสองก็จะกลายเป็น สี่ครับ x กำลังสองคูณกับ x กำลังหนึ่งก็ได้เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งครับ y ครับ y กำลังสี่อันนี้หารใช่ไหม y กำลังสามหารก็ลบด้วยสามครับ ก็ได้เป็น สี่ x กำลังสามส่วนด้วย y กำลังหนึ่งนั่นเองครับ ต่อมาข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดนะครับเราก็ต้องแจกแจงห้าเข้ามาครับทั้งหมดเลยครับก็จะได้เป็น สองยกกำลังห้า x กำลังห้าส่วนด้วย y กำลังห้าครับ คูณด้วยอ่ะสามยังคงเหมือนเดิมเนาะ ลบสองคูณมาก็จะได้ y ลบสามทั้งหมด ลบสอง ส่วนด้วย x ลบสองทั้งหมด ลบสองครับ อ้าว ได้ใหม่ครับได้สองกำลังห้าคูณกับ x กำลังห้า ส่วนด้วย y กำลังห้า คูณกับสามอยู่ ด้านบน ลบลบเป็นบวกสามคูณสองเป็นหกได้ y กำลังหก ทั้งหมดส่วนด้วยด้านล่างเนาะสอง สองเป็นสี่ได้ x กำลังสี่ครับ ได้เป็น สองยกกำลังห้าคูณกับสาม x ครับกำลังห้าหารด้วย x กำลังสี่ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันครับ ส่วนด้วย y ครับ y กำลังหกนะครับหารด้วย y กำลังห้าครับก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะได้เป็น สองยกกำลังห้าคูณกับสาม x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งหรือ สองยกกำลังห้าเป็นสามสิบสองครับสอง สองเป็นสี่ สอง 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 เป็นหก สามสิบสองคูณกับสาม x y ได้เป็น หก เก้าสิบหก x y ครับผมข้อนี้อ้าว อันนี้คือเฉลยการบ้านครับผม เอ้ยข้อสอบสิสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ